ข้อใดเป็นการประพฤติไม่เหมาะสมตามหลักจรรยาบรรณที่ดี หนึ่ง นายกได้ทราบข่าวว่าองค์กรจะรับสมัครพนักงานใหม่ จึงนำข่าวไปบอกนายขอเพื่อนรักสมัยเรียนให้รีบมาสมัครงานในตำแหน่งที่เปิดรับ สอง นางขอเห็นใจผู้ใต้บังคับบัญชาที่เพิ่งสูญเสียสามีและมีลูกกับแม่ต้องดูแลอีกหลายชีวิตจึงตัดสินใจขึ้นเงินเดือนให้เป็นพิเศษในปีนี้ สาม นายคอเป็นเพื่อนกับนายขอตั้งแต่สมัยเรียน ขณะที่ปัจจุบันนายคอได้เป็นหัวหน้าฝ่ายและเป็นผู้บังคับบัญชาของนายขอด้วย ทุกปีนายคอจะพิจารณาผลงานของนายขอตามข้อเท็จจริงอย่างเสมอภาคเช่นเดียวกับพนักงานคนอื่น สี่ นางงอบอกกับเพื่อนร่วมงานบนโต๊ะอาหารว่าเธอมาทำงานด้วยใจ ทำงานเต็มที่ ไม่สนใจว่าจะได้รับการพิจารณาความดีความชอบระดับใด ตราบใดที่เธอยังได้รับเงินเดือนทุกเดือนก็พอใจแล้ว